เอา อ่ะ วันนี้มาเล่นเกมนี้ก่อนวันนี้ชื่อเกมว่าโวย ชื่อ ไปเพื่อเล่น กดตรงนี้ เอาดาวตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ ลากไปทางไหนก็ได้ นี่ เราจะเอาแค่นี้ นี่ โห อย่าชนนะอย่าชนอย่าชนอย่าชน อย่าชนอย่าชน นี่ วันนี้ เรื่องกับเวลา อย่างนี้แหละ มันจะมีคำว่าลงอีกครั้ง เราเล่นอันก็ได้ เราไหนดีเอานะ นี่เอาดาวพฤหัสกันนี่ ไม่ตรงจังหวะของมันว่ะไม่ตรงจังหวะดาวของมัน ตรงแล้วตรงแล้ว ตอนนี้กำลังสำรวจดาวพฤหัส ได้สองดาวแล้ว อืม นี่ตอนนี้ได้สองดาวแล้วนะทุกคน นี่ อันนี้กดเป็นเพื่อ มันจะมีบอกว่าโวยเนอดาวพฤหัส อันห้านี่ อันนี้ได้สองดาว อันนี้แม่งเล่นยาก อ่ะเดี๋ยวจะสอนวิธีเล่นดูว่าโลกมันเล่นยังไง ให้เราดันไปแบบนี้ เริ่มใหม่ มันไกลเกินไป นี่ เล่นแบบนี้ นี่มันต้องเล่นแบบนี้นะคุณ นี่ นี่มันต้องเล่นแบบนี้ อันนี้วิธี มันจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ดาวทำไม มันมีคำว่าลงอีกครั้งอันนี้ ลงเล่น นี่ รอมันก่อน แล้วก็กด เล่นแบบนี้เลยนี่ อย่าชนอย่าชน ชนถ้าชนอีกได้เริ่มใหม่เลย นี่ นี่ที่เล่นของมัน โคตรง่ายเลยอันเนี้ย เดี๋ยวจะพาไปเล่นดาวเสาร์ นี่ แล้วก็ไปให้มันตรงจังหวะของมันก่อน ให้แถบแบบหัวน้อยไปก่อน ก็ไปเลย ไปได้เลยเนี่ย คนมันเพิ่งจะไปหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่คนนั้นจะมา ไม่ทันกูหรอกกระจอก คนน้อยกระจอก นี่ อย่าชนอย่าชน ชนอย่าชนชนเออเกือบ เกือบอันนี้เกือบชนโห แล้ว อืม ยังไม่ได้ดาว พูดมันเล่นเนี้ยมากอันนี้ไม่เล่น นี่ หนูใหม่ใหม่ มาถึงจังหวะวันนี่ โอ้ย มาถึงเลยเอาใหม่ มาแล้วเอ้าไม่ทัน ไม่ทันหรอเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่ โหมึงรีบมาเกิน อีกนิดเดียวก็จะได้แหละอันนี้ได้สองอยู่ อันนี้ได้สองอีกนิดเดียวเอง ครบสาม อันนี้มันเล่นยากกว่าเดิมอ่ะ นี่มันพาเล่นอย่างนี้ มาให้มันตรงจังหวะของมันนี่จังหวะของมันต้องไปฝั่งนี้ นี่เรารอมันอ่ะโอเคถึงแล้ว อ่ะชน โอ้ ชนหมาเอาใหม่ อ่ะใกล้ถึงจังหวะของมันแล้วนี่ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่ อย่า มึงอย่าชนนะมึงอย่าชนเร็วๆเออ อันนี้มันจะเล่นง่ายอยู่ แต่ว่ามันจะยาก มันจะยากเพราะไอ้แถบตะเคอน้อยนี่แหละ นี่เดี๋ยวมาเล่นอีกรอบนึง นี่ นะ นี่ต้องไปแบบนี้ หนึ่ง ต้องเล่นแบบนี้มันถึงถูก นี่ โอ้ โอเควันนี้พอก่อน วันนี้พอแค่นี้ เดี๋ยวเราจะมานับดู อันนี้เดี๋ยวไปนับก่อน นับก่อนว่ามันมีกี่อัน มันมีกี่ ดาวเดี๋ยวนับดูก่อน นับดูมันได้ยี่สิบสองดาวอ่ะ อันนี้ อัน อันทุกอันเล่นผ่านแล้ว นี่เล่นได้มัน ผ่านอยู่ วันนี้พอแค่นี้ก่อน โอเคนี่แหละ จบ เล่นใหม่ แค่นี้แหละ จบ